รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า
กำลังเดินไป
Because the Ezekiel Bill sometimes there more chance.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ หลังจากที่ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเกาะสุลาเวสีของประเทศอินโดนีเซียติดต่อกันมาถึง สิบสี่ ตอน ในตอนนี้จะเป็นการเริ่มต้นของเรื่องราวเกี่ยวกับดินแดนที่น่าสนใจแห่งหนึ่งของประเทศอินโดนีเซีย ได้แก่ รัฐปาปัวตะวันตก หรือเวสต์ปาปัว ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะนิวกินี ขอให้คุณพ่อช่วยอธิบายข้อแตกต่างระหว่างปาปัวตะวันตกกับปาปัวนิวกินีให้ฟังหน่อยสิคะ
ก็ต้องขอเริ่มต้นที่ตัวเกาะนิวกินี ซึ่งเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลก รองจากเกาะกรีนแลนด์ ซึ่งเป็นเขตปกครองตนเองของราชอาณาจักรเดนมาร์ก เกาะนิวกินีแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ทางด้านตะวันออกเนี่ยก็เป็นประเทศปาปัวนิวกินี ส่วนทางด้านตะวันตกเนี่ยเป็นรัฐปาปัวตะวันตกซึ่งเป็นของประเทศอินโดนีเซียตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
คุณพ่อกับทีมงานไปถ่ายทำสารคดีที่ส่วนไหนคะ ปาปัวตะวันตกหรือว่าปาปัวนิวกินี
ของเราไปถ่ายทำสารคดีในรัฐปาปัวตะวันตกของอินโดนีเซียเท่านั้น ไม่ได้เข้าไปในประเทศปาปัวนิวกินี
เป้าหมายหลักของการถ่ายทำครั้งนี้คืออะไรคะ
พ่อเนี่ยได้ยินชื่อเสียงของนกปักษาสวรรค์หรือ Bird of Paradise เนี่ยมานานแล้ว เป็นนกที่มีรูปร่างลักษณะและขนสวยงามแปลกตา พบเฉพาะบนเกาะนิวกินีเท่านั้น มีทั้งหมด สี่สิบสอง ชนิด กระจายกันอยู่ทั้งในปาปัวนิวกินีและในรัฐปาปัวตะวันตก ก็เห็นภาพถ่ายในแมกกาซีนในหนังสือ ก็จุดประกายให้พ่อเนี่ยอยากเดินทางไปถ่ายทำสารคดีมาออกในรายการ
คุณพ่อก็ได้ไปสมใจนะคะ ไปที่ไหนแล้วก็ได้ไม่กี่ชนิดคะ
พ่อไปสามแห่งในปาปัวตะวันตกของอินโดนีเซีย พบนกปักษาสวรรค์หกชนิด และนกถิ่นเดียวของปาปัวอีกหลายชนิด นกปักษาสวรรค์มีทั้งหมด สี่สิบสอง ชนิดนะ แต่ว่าไม่ได้รวมอยู่ในที่เดียวกัน กระจายอยู่ตามจุดต่างๆ ถ้าจะพบให้ครบเนี่ยต้องใช้เวลาหลายปีเลย เพราะว่าส่วนใหญ่อยู่ในป่าทึบและพบยาก
ขอให้คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าในทริปนี้คุณพ่อได้พบนกปักษาสวรรค์ชนิดใดบ้าง แล้วก็นกชนิดอื่นๆของปาปัวที่ได้พบด้วยค่ะ
ก็จะเล่าให้ฟังตั้งแต่วันแรกเลยนะ ว่าได้พบนกอะไรบ้างและที่ไหน เชิญติดตามชมได้ครับ ผมกับทีมงานเดินทางไกลอีกครั้งหนึ่ง โดยบินจากกรุงเทพไปยังกรุงจาการ์ตา นครหลวงของอินโดนีเซีย ใช้เวลาสามชั่วโมงครึ่ง แล้วนั่งเครื่องบินในประเทศต่อไปยังเมืองจายาปุรา ซึ่งอาจเป็นไทยก็คือเมืองชัยปุระ ตั้งอยู่บนเกาะนิวกินี ใกล้กับประเทศปาปัวนิวกินี และออสเตรเลีย ใช้เวลาบินนานมากถึง แปด ชั่วโมง เท่ากับเดินทางไปทวีปยุโรป เมื่อถึงจายปุรา ก็นั่งรถจากสนามบินใช้เวลา สี่สิบห้า นาที ไปยังเมืองดิมโบคราง เข้าพักที่ Ichiho Hills Bird Watching Lodge ซึ่งเป็นจุดแรกที่จะได้พบนกปักษาสวรรค์และนกอื่นๆของปาปัว อเล็กซ์ เจ้าของลอดจ์ เป็นชาวเผ่าหนึ่งใน สี่สิบ กว่าเผ่าของปาปัวตะวันตก เคยไปอยู่ในฮาวายหลายปี กลับมาฟื้นฟูพื้นที่ป่าซึ่งเป็นของพ่อของเขา ให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์นกปักษาสวรรค์สี่ชนิด และนกถิ่นเดียวของปาปัวอีกหลายชนิด ฝึกอบรมเด็กชาวเผ่าของเขาให้รู้จักอนุรักษ์ธรรมชาติ หลังอาหารกลางวัน อเล็กซ์เดินนำผมกับทีมงานจากที่พักเข้าไปในป่า มุ่งหน้าไปยังหอดูนก ใช้เวลาราว สามสิบ นาที ผ่านป่าที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อถึงหอดูนก พวกเราหกคนปีนตามบันไดขึ้นไปบนหอ ซึ่งสร้างอย่างแข็งแรง รับน้ำหนักของพวกเรารวมทั้งอุปกรณ์ถ่ายภาพได้หมด เมื่อขึ้นไปบนชั้นบนสุด ต่างก็เลือกมุมวางกล้องกันตามอัธยาศัยแต่ไม่บังกัน และตื่นตาตื่นใจกับผืนป่าเขียวชอุ่มรอบหอ สักครู่พวกเราก็ตื่นเต้นกับนกตัวแรกที่พบ บินวนเหนือป่าผ่านหอไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ถ่ายภาพไว้ได้ เป็นเหยี่ยว Long-tailed Honey Buzzard ถ้าให้ชื่อไทยก็น่าจะเป็นเหยี่ยวผึ้งหางยาว ไม่พบในประเทศไทย มีขนาด ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบเอ็ด เซนติเมตร พบทั่วไปตามผืนป่าของปาปัวตะวันตก
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า
เมื่อพบนกตัวแรก พวกเราก็คึกคัก ช่วยกันมองหานกตามต้นไม้ใกล้หอ และที่เกาะบนต้นไม้ห่างออกไป ก็พบนกกินปลีสีดำ หรือ Black Sunbird บนต้นไม้ใกล้หอ มีขนาด สิบเอ็ดถึงสิบสอง เซนติเมตร เกาะอยู่นานมาก ให้พวกเราถ่ายรูปกันเต็มที่ เป็นนกซึ่งไม่พบในประเทศไทย เมื่อถ่ายภาพนกกินปลีดำเสร็จแล้ว อเล็กซ์ก็มาชี้ให้ดูนก Golden Monarch เกาะอยู่บนต้นไม้อีกต้นหนึ่ง มีขนาด สิบสามถึงสิบสี่ เซนติเมตร ตัวที่พบเป็นตัวผู้ ถ้าเป็นตัวเมียจะมีขนสีมะกอกอมเหลือง ไม่พบในประเทศไทย ถ้าจะให้ชื่อภาษาไทย ก็น่าจะเป็นนกจับแมลงสีทอง พบทั่วไปบนเกาะนิวกินีและเกาะใกล้เคียงเมื่อเข้าบ่ายแก่ๆ แดดลดความแรงลง นกหลายชนิดก็เริ่มบินออกจากร่มเงาของต้นไม้ มาเกาะบนยอดไม้ แต่ไกลออกไปจากหอ ทำให้ได้ภาพไม่ชัดดังที่อยากได้ แต่ก็เป็นนกถิ่นเดียวของปาปัว เช่น Miles Flybird มีขนาด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เซนติเมตร ซึ่งไม่พบในประเทศไทย นอกจากนั้นก็พบ Flybird อีกชนิดหนึ่ง ได้แก่ Helmeted Flybird เกาะอยู่บนต้นไม้ไกลออกไปเช่นกัน มีขนาด สามสิบสามถึงสามสิบห้า เซนติเมตร ใหญ่กว่า Miles Flybird และไม่พบในประเทศไทยเช่นเดียวกัน แต่ที่ทำให้พวกเราตื่นเต้นมากก็คือ นกปักษาสวรรค์ตัวแรกที่พบ คือ twelve Wild Bird of Paradise เกาะอยู่บนต้นไม้ต้นเดียวกับ Miles Flybird มีขนาด สามสิบสามถึงสามสิบห้า เซนติเมตร เป็นตัวผู้ซึ่งมีสีสันสวยงามกว่าตัวเมีย มีหางยาวเรียวเล็กเหมือนลวด สิบสอง เส้น ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ อเล็กซ์บอกว่าเราจะได้พบใกล้กว่านี้ในช่วงเช้ามืด ซึ่งจะพาไปชมในวันต่อไป วันนี้อยู่ไกลเกินไปที่จะเห็นหางทั้ง สิบสอง เส้น เมื่อใกล้ค่ำและแสงสำหรับถ่ายภาพเริ่มลดลง
It's a workshop
อเล็กซ์ก็นำพวกเราลงจากหอดูนก
นี่ไงทำพอดีนะเสียงคุยเนี่ยเขาทำพอดีผมถามสร้างอะไรก็บอกเนี่ยสร้างให้
แล้วเดินกลับที่พัก
tribe ของเขา
ระหว่างเดินกลับ ผมพูดคุยกับอเล็กซ์
Only on Papua,
เกี่ยวกับโครงการ
because Papua is the
อนุรักษ์ปักษา สวรรค์
uh, number one
และนกชนิดอื่นๆของปาปัว
uh, species.
อืม
Uh, seven hundred fifty species in the bird in the, on the world, number one.
อืม อืม
That's why my dedicated to maintain this.
เป้รู้สึกทึ่งกับประเทศอินโดนีเซียมากเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละรัฐเนี่ยมีจุดเด่นทางธรรมชาติที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะนกและสัตว์ป่า แต่ละเกาะเนี่ยก็มักจะไม่ซ้ำกันด้วยค่ะ
ก็บ่ายวันแรกก็ดีใจแล้วนะ เพราะว่าได้พบนกถิ่นเดียวหลายชนิดซึ่งไม่พบในไทย และยังได้พบนกปักษาสวรรค์ Twelve Wild Bird of Paradise อีกด้วย แต่ว่าเสียดายที่พบไกลมากเลย จึงไม่เห็นหางลวด สิบสอง เส้น แต่อเล็กซ์ไกด์ของเราเนี่ยบอกว่าวันต่อๆไปเนี่ยได้พบแน่
เป้ก็อยากเห็นภาพนกปักษาสวรรค์ชัดๆที่คุณพ่อพูดถึง ต่อเลยนะคะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยคุณพ่อกับทีมงานมีกิจกรรมอะไรบ้างคะแล้วก็ได้พบนกชนิดใดบ้างคะ
ก็เดี๋ยวจะเริ่มเล่าเดี๋ยวนี้เลยนะ เชิญติดตามชมได้ครับ
Uh, from the mountain until the
Are they contact or they related to the tribe in Papua New Guinea?
Yes. Uh, no, no.
No, it's different.
Different. The king. The king made the uh, celebrate. Uh, only king use.
The king
After use, we keep and then.
เมื่อกลับมาถึงที่พักก่อนจากกันอเล็กซ์บอกว่าพรุ่งนี้ต้องออกเดินจากที่พักตีสี่ครึ่ง ไปยังจุดที่จะพบนกปักษาสวรรค์ Lesser Bird of Paradise ก่อนตีห้า เพื่อไปตั้งกล้องเตรียมถ่ายภาพนกปักษาสวรรค์ชนิดนี้ตัวผู้ ออกมาแสดงลีลาการเลือกคู่ต่อตัวเมีย ซึ่งน่าชมมากและพบไม่ง่ายนัก เพราะนกมีสัญชาตญาณระวังภัยสูงมาก โดยเฉพาะช่วงการเลือกคู่ผสมพันธุ์ ถ้าระแวงว่าจะมีอันตรายก็จะไม่ออกมา ดังนั้นพวกเราต้องไปถึงจุดที่นกเลือกคู่ก่อนที่นกจะออกมาจากรัง วันรุ่งขึ้น พวกเราตื่นกันก่อนตีสี่ วันรุ่งขึ้น พวกเราตื่นกันก่อนตีสี่ ทานอาหารเช้าตีสี่ครึ่ง ซึ่งอาหารเช้ามีชากาแฟกับเครปและกล้วยหอมทอดเท่านั้น ซึ่งก็ไม่อยากทานกันมาก เพราะเดี๋ยวมีปัญหาถ่ายท้องกันในป่าระหว่างดูนก
เป็นไงอาจารย์
เราทานอาหารเช้ากันตีสี่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวตีสี่ครึ่งจะต้องออกไปนั่งที่ blind เพื่อจะถ่ายภาพนก Birds of Paradise เพราะนกก็จะออกมาเหมือนมาเลือกคู่ในช่วงเช้า เราก็จะไปเข้า blind ในก่อนที่นกจะออกมา เมื่อถึงเวลาตีสี่ครึ่ง อเล็กซ์ก็มานำพวกเราออกเดินเท้าจากที่พักเข้าไปในป่าท่ามกลางความมืด แต่พวกเราเตรียมไฟฉายกันมาเพียงพอ และอเล็กซ์กับพนักงานของเขาก็มีไฟฉายมาด้วย และคุ้นกับเส้นทาง จึงไม่มีปัญหาในการเดินป่า ซึ่งใช้เวลาราว สี่สิบ นาที ก็ไปถึงจุดที่อเล็กซ์บอกให้พวกเราตั้งกล้องถ่ายรูปให้เรียบร้อย แล้วนั่งและยืนอย่างเงียบๆ รอเวลาให้สว่าง ซึ่งนก Lesser Bird of Paradise ทั้งตัวผู้ตัวเมียจะออกมาเลือกคู่ ซึ่งจุดเด่นจะอยู่ที่ตัวผู้ ซึ่งมีขนยาวสีสันสวยงามกว่าตัวเมีย วันนี้เวลาหมดแล้ว จะขอไปเล่าในตอนต่อไปครับ
Small.
วันนี้เป็นตอนแรกของสารคดี ซึ่งผมกับทีมงานได้ไปถ่ายทำที่รัฐปาปัวตะวันตกของประเทศอินโดนีเซีย การเดินทางครั้งนี้ก็ถือว่าไกลมากนะครับ ถึงแม้ว่าอินโดนีเซียจะเป็นประเทศซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเราเท่านั้นถ้าดูจากแผนที่ แต่การเดินทางเนี่ยก็ต้องต่อหลายตอนหน่อย ผมกับทีมงานต้องเดินทางจากกรุงเทพไปยังกรุงจาการ์ตาซึ่งเป็นเมืองหลวงของอินโดนีเซีย แล้วก็ต้องบินต่อไปอีก แปด ชั่วโมงครับ กว่าจะไปถึงรัฐปาปัวตะวันตก ซึ่งอยู่ไกลมาก อยู่บนเกาะนิวกินี ใกล้กับออสเตรเลีย เมื่อถึงที่นั่นเราก็ต้องนั่งรถจากสนามบินไปยังเมืองนิมโบแคลงซึ่ง อยู่ไกลออกไปอีก ก็ไปถึงที่พัก เกือบเที่ยงแล้ว เรามีเวลาช่วงตอนบ่ายของวันแรกเท่านั้น ซึ่งได้ออกไปเดินตามหานก ไกด์ก็พาเราขึ้นไปนั่งบน หอดูนกซึ่งเขาสร้างไว้ในป่า ก็ถือว่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่านกที่เราพบในบ่ายวันแรกนะ เป็นนกถิ่นเดียว ของปาปัวตะวันตกทั้งสิ้น ไม่พบในประเทศไทยเลย สักชนิดเดียว ก็เริ่มเริ่มต้น เราก็ได้พบ เหยี่ยวชนิดหนึ่ง เรียกว่า Long Tail Honey Buzzard ถ้าแปลเป็นไทยก็คือเหยี่ยวผึ้งหางยาว ซึ่งไม่พบในประเทศไทย หลังจากนั้นเราก็ได้พบ นกกินปลีดำ Black Sunbird ซึ่งไม่พบในประเทศไทยเหมือนกัน แล้วก็ยังมี Golden Monarch มีนก Flybird สองชนิด แต่ที่เราตื่นเต้นมากก็คือ เราได้พบนกปักษาสวรรค์ตัวแรกครับ ก็คือ twelve Wild Bird of Paradise เป็นนกซึ่ง หางเนี่ย ยาวเรียวเหมือนเส้นลวดครับ แล้วมี สิบสอง เส้น แต่ว่าเสียดายที่วันนั้นอยู่ไกลมากเลย เราเห็นแต่ตัวนก แต่ว่าไม่เห็นหางลวด สิบสอง เส้น ซึ่งไกด์ของเราก็บอกว่ารับรองว่าวันต่อๆไป ซึ่งเราจะอยู่ที่นั่นทั้งหมด สี่ วันด้วยกัน ก็จะได้พบ นกปักษาสวรรค์หางลวด สิบสอง เส้นอย่างแน่นอนครับ หลังจากดูนกบนหอดูนกเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่พักครับ ก็ได้เวลาค่ำมืดพอดี เพราะว่าวันรุ่งขึ้น ผมกับทีมงานจะต้องตื่นแต่เช้า เพื่อเดินออกไปตามหานกปักษาสวรรค์ แต่วันนี้ เวลาหมดแล้วก็ขอไปเล่าต่อในตอนต่อไปครับ แต่ก่อนจะจากกัน ผมกับเป้และทีมงานต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ซึ่งได้เอื้อเฟื้ออนุเคราะห์ สนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอด วันนี้ ผมกับเป้และทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมา ตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า